ก็มาดูกันตอนต่อไปนะคะ ทีนี้ก็ พี่ก็ รูนมันเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามที่เห็นเห็นไหมคะ นี่นะคะเป็นตัวปู เห็นไหมคะ เอ่ย เห็นไหม จะถ่ายยังไงดีเอ่ย เนาะ ถ่ายยากจัง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นตัวปูนะคะ เป็นตัวปูเห็นไหม นี่คือไส้ของแฮมกับชีสนะคะโอ้ย แล้วทีนี้พี่ก็จะมาทาไข่นะคะ No da no is I โอ้ย yeah โอ้ย I finish doing like it's like this. Do you see? Nice. And we have to put egg on top. Only not wheat, not white egg, okay? Only yellow egg. ก็เอาแต่ไข่แดงนะคะมาทานะคะ เอาไข่ขาวออกให้หมดนะคะ แล้วก็ทาลงไปนะคะ พี่ไม่มีแปรงนะคะ เพราะแปรงพี่ไม่รู้หายไปไหนแล้ว เอาไปลืมไว้บ้านเพื่อนค่ะวันนั้นไปทำขนมอะไรไม่รู้แล้วก็ลืมไว้ที่นู่น เพื่อนป่วยแล้วก็ไปดูเขาแล้วก็ไปลืมไว้บ้านเพื่อนเดี๋ยวเราจะซื้อใหม่นะคะ พี่ก็เลยใช้ช้อนเอาทาเอาก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็ทาไปให้ทั่วตัวปูนั่นแหละค่ะ ทาให้มันเหลืองๆนะคะ เนี่ย ทาแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะใช้อบเลยเพราะเราเปิดตู้ไว้แล้วนะคะ ก็ทาไปให้เหลืองๆสวยๆนะคะ เห็นไหมคะ ทาไข่แดงนะคะ เอาแต่ไข่แดงนะคะ ทานะคะ ทาให้ทั่วนะคะ ถ้ามีแปรงมันจะเร็วกว่านี้นะคะ แต่พี่ก็ใช้อะไรก็ได้เพราะพี่เป็น <laughs> ไอเดียของพี่มันง่าย ๆนะคะ พี่ใช้ช้อนก็ทำได้ เพราะว่าพี่เป็นคนที่ทำอาหารมา เนาะอยู่ในหัวไม่รู้กี่ปี ยังไงมันก็ไม่ลืมอยู่ดีอะเพราะยิ่งมา ถ้าเรายิ่งมาทำอยู่บ่อยๆ มันก็ วิชามันก็ยิ่งขึ้นมาในหัวอีก บอกเออเนาะ แล้วบางทีไอเดียแปลกๆก็ขึ้นมาด้วยนะคะ <laughs> บางทีพี่ก็ทำมั่วตัวผสม เดี๋ยวจะทำอาหารไทยแบบมั่วตัวให้ดูนะคะ แบบผสมให้ดูแบบคิดเอาเองอะค่ะ แบบ อาหารแบบ ทางใต้หรืออาหารทาง เหนืออีสานนี่พี่ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ พี่ชอบทานมากนะคะ แต่พี่ก็บางทีพี่ก็ทำมั่วตัวเหมือนกันนะคะ ก็มาดูกันนะคะนี่คือทำแบบเหมือนกับเราเรียกอาหารลูกครึ่งมาเราก็ทานได้นะคะเพราะว่าตอนนี้พี่ก็ทานอะไรพี่กินอะไรไม่ได้อันเดี๋ยวนี้วางเนียน แรงตายมังแรงไทยมังนะ พี่กินอะไรไม่ได้พี่กินอะไรที่เผ็ดๆไม่ได้ช่วงนี้นะคะไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะคะเพราะท้องมันจะอืดแล้วท้องมันจะอืดนะคะแล้วท้องมันจะเปรี้ยวๆแล้วก็มันจะเลอะออกมาเปรี้ยวๆก็นี่นะคะที่หมอจะบอกว่าให้ไปส่องกล้องนะคะไปส่องกล้องดูในท้องว่ามีแผลหรืออะไรหรือว่าจะเป็นอะไรอีกหรือเปล่าเพราะว่าพี่ผ่าตัดลำไส้มา2 ครั้งนะคะ ก็หวังว่าคงไม่ใช่มะเร็งอีกนะคะเนี่ยโอ้ย ก็ช่างมันเถอะค่ะชีวิตเนาะคนเราพี่ปรุงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็พี่ก็คิดแต่ว่า เนี่ยค่ะทำยังไงให้ตัวเองมีชีวิต คือ ถ้าจะตายก็ขอให้ใช้หนี้หมดก่อนก็ที่บอกนะ <laughs> ขอก็กลับมาใช้หนี้หมดก่อน <laughs> ก็ถึงบอกทุกคนนะคะ ออกว่าแม่เราก็ยังไม่ไปเนาะมีแม่เหลืออยู่คนเดียวแล้ว ก็เหมือนที่พี่บอกอะค่ะ คนเขาคิดว่าพี่มีครอบครัวที่อบอุ่นไม่ใช่นะคะ พี่เป็นคนเลี้ยงครอบครัวนะคะ แม่พี่ก็เป็น แกโดนรถคว่ำเนาะประสาทแกไม่ค่อยดี รถคว่ำตั้งแต่ท้องพี่ชายนะคะ แล้วทีนี้แม่เป็นโรคประสาทนะคะ ตอนที่ไปอยู่เบตงอะทิ้งพี่ไว้กับน้องนะคะ2 คน ให้อยู่แต่ที่บ้าน แล้วพ่อก็เอาแต่เมาเหล้าเอาแต่กินเหล้า พ่อเป็นคนขี้เมาเหล้าค่ะ ไปกินเหล้าได้ทุกวัน จนพี่เหนื่อย แล้วให้พี่เลี้ยงน้องคิดดูสิคะเด็กอายุ 7-8 ขวบเนี่ย3 ขวบก็เลี้ยงน้องแล้วอ่ะ3 ขวบ แม่ กับพ่อขึ้นไปกรีดยางแล้วพี่เป็นคนที่ซนใช่ไหมคะ ก็ต้องเลี้ยงน้องก็ดูน้อง แล้วแม่กับพ่อขังไว้นะคะ ในบ้านอ่ะ เอากุญแจขังไว้เลยนะคะไม่ให้เราออกข้างนอกอ่ะคิดดูเพราะกลัวพี่ไปซนนะคะ ให้ดูน้องอย่างเดียวนะคะ เนี่ยพี่ถึงไม่เข้าใจว่า พี่สาวพี่นะคะ เขาถึงคิดว่าถ้าเขาโกรธแม่ทำไม เขาคิดว่าพี่ อยู่กับความอบอุ่นกับพ่อแม่ที่จริงไม่ใช่เลยแม่ยอมเสียสละให้พวกเขาได้เรียนหนังสืออยู่กับยายเพราะยายเป็นคนรวยนะคะ แล้วก็แม่ไม่อยากให้เขามาลำบาก เพราะว่าพ่อมาลำบากกับพ่อเลี้ยงที่ขี้เมาเหล้าแล้วก็ตบตีแม่ อย่างนี้นะคะพี่เห็นเหตุการณ์นี้ตั้งแต่ พี่ เป็นเด็กๆเลยนะคะ สงสารแม่มาก แม่ก็เที่ยวพาพี่กับน้องหนีนะคะ หนีไปอยู่นู่นอยู่นี่กับคนนั้นคนนี้ แต่พ่อก็ไม่ยอมเลิกกับแม่สักทีอยู่กันจนตายนั่นแหละค่ะเห็นไหม ตายจากกันอ่ะ แต่พ่อเวลาไม่เมาพ่อแกเป็นคนดีมากนะคะ มีเงินเท่าไหร่ก็ให้แม่หมด สร้างนั้นสร้างนี้ปลูกนั่นปลูกนี่ไม่หยุด ถ้าแกไม่เมานะคะ แกเสียกับแกเมาเหล้าพอแกเมาเหล้าแล้วแกจะเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งที่แบบทำอะไรไม่รู้ตัวเองอะค่ะ พี่ก็เพิ่งมาเรียนรู้ที่นี่อะค่ะว่าจิตเวชมันเป็นยังไงนะคะคนที่เป็นโรคจิตอะค่ะ ถ้าเป็นที่นี่เขาก็เรียกคนโรคจิตเนาะ เขาก็จับเข้าโรงพยาบาลบ้าแล้วเนาะถ้าเป็นอย่างนั้นอะ ก็จริงอะค่ะแล้วแม่ก็ บางทีแม่เบื่อพ่อแม่ก็หนีไปอยู่บนเขานะคะเป็นอาทิตย์ แม่บอกแม่ไปปฏิบัติธรรมแม่ก็ประสาทไม่ค่อยดีเหมือนกันนะคะนี่ก็คือพูดกันตรงๆเลยนะคะไม่ใช่ว่าแม่ว่าแม่ตัวเองนะคะ พี่ต้องยืน พี่ Rida ต้องยืนเลี้ยงน้อง ต้องเลี้ยงน้องหาข้าวให้น้องกิน น้องคนปัจจุบันนี้ค่ะที่ดูแลแม่อยู่อะ หุงข้าวเองไปขุดหน่อไม้มาไม่มีข้าวก็ไปขุดหน่อไม้ขุดมันมา นึ่งให้น้องกินนะคะ แม่หายไปเป็นอาทิตย์เลยค่ะเพราะโมโหพ่อ พ่อก็หายไปอีกคนปล่อยให้พี่กับน้องอยู่สองคนนะคะจนป้ารู้ ป้าก็อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเขารู้เขาสงสารป้ากับลุงนะคะลุงห่างๆด้วยเขาก็มาเอาไปดูแลนะคะ เนี่ยพี่ถึงไม่เข้าใจว่าทำไม พี่ทั้งสองคนอีกสองคนเขาน่ะ เขาคงเข้าใจผิดอะค่ะเขาคิดว่าพี่อยู่กับพ่อแม่มีความอบอุ่น <laughs> ไม่มีค่ะพี่ไม่ได้มีความอบอุ่นอย่างนั้นเลย ไม่มีความสุขด้วยซ้ำเจอแต่ การทะเลาะเบาะแว้ง ทะเลาะกันตีกันวิ่งหนีพี่ในวิ่งหนี กับน้อง กับแม่ ไม่เคยมีความสุขเลยค่ะครอบครัวถ้าเวลาพ่อเมานะคะ นี่ก็เอาไปอบแล้วนะคะพอทาไข่แล้วเราก็เอาไปอบประมาณ20 นาทีนะคะแล้วเรามาดูกันนะคะ พี่ก็เล่าเรื่องชีวิตจริงของพี่ให้ฟังไปนะคะ ว่าพี่เจออะไรมาบ้างตั้งแต่เล็กๆนะคะ จนพี่โตขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วพี่ก็แปลกนะพี่ทำไมถึงพี่ถึงไม่เป็นประสาทตั้งแต่นั้นนะพี่ก็เล่าให้คุณหมอ psykolog ที่นี่ฟังนะคะคือเขาเรียก คือพี่เป็นโรคมะเร็งเขาก็คุณหมอเขาต้องหาหมอจิตเวชมาให้ด้วยนะคะจิตแพทย์ แต่เป็นพี่ไม่ต้องการหมอแบบนั้นแล้วพี่บอกว่าพี่ต้องการหมอประจำตัวพี่นี่แหละเป็นจิตแพทย์พี่นะคะ เพราะว่าเขาพบมันเกี่ยวกับเส้นประสาทพี่ ก็เล่าเรื่องความจริงให้ฟังว่าพี่ต่อสู้มายังไงนะคะ พี่ไม่มี ครอบครัวที่อบอุ่นหรอกค่ะ แล้วญาติพี่น้องก็ไม่รักกันด้วย ไม่รักกันเลย ญาติพี่น้องทางฝ่ายแม่นะคะทางฝ่ายพ่อพอจะรักกันอยู่บ้างทางฝ่ายพ่อสงสารก็มาเอาพี่ไปเลี้ยงทางฝ่ายแม่ก็มีอยู่สองคนนะคะก็คือลุงกับ น้าอีกคนหนึ่งนะคะแต่น้าอีกคนหนึ่งนี่ใจร้ายมาก นี่ก็ขอพูดตรงๆใน YouTube นะคะ น้าอีกคนหนึ่งก็คล้ายๆเป็นโรคจิตเหมือนกันคือใจร้ายค่ะ ไม่เคยให้ตังค์ไม่เคยให้กินข้าวเวลาเราไปหา เขามีแฟนเป็นตำรวจใหญ่เนาะตอนนั้น แล้วเขาจบปริญญาตรีด้วยนะคนสุดท้องอะค่ะ นะจริงๆอะ แล้วเขาก็ เอาพี่สาวพี่ไปเลี้ยงเนาะ พอเวลาเขากลับมาบ้านที่สงขลานะคะตอนนั้นพี่ยังเล็กอยู่ยังไม่ย้ายไปอยู่เบตงเนาะ ก็คิดถึงเนาะ ก็เราก็คิดถึงยายอะไรอย่างนี้ก็เหมือนเด็กๆทั่วไปค่ะคิดถึงยายคิดถึงทวดเนาะก็ไปหาเขาโดนไล่กลับมาค่ะ แล้วเขาก็ว่าอีกนะคะ อย่ามาสะเออ มึงไม่ใช่หลานกู นั่น พวกมึงน่ะ แล้วก็พี่ก็ไปเล่นกับลูกของน้านะคะน้าสาวอีกคนน่ะน้าสาวอีกคนน่ะรักพี่นะคะ น้าสาวทางฝ่ายแม่อีกคนเขาก็รักพี่ก็ไปเล่นกับ พี่เขาพี่เป็ดพี่ไก่พี่สุนี่นะคะพี่เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบนะคะก็โตมาด้วยกัน ก็โดนไล่กลับโดนยายด่าอีกยายเนี่ยใจร้ายมาก ยายด่า ยายไล่กลับบ้านอย่ามาสะเออเล่นกับหลานเรา เล่นแล้วกับลูกของน้าอีกคนก็เหมือนกันคือเข้าใกล้เขาไม่ได้เขาก็อยากเล่นกับเรานะคะไม่ใช่เขาไม่อยากเล่นแต่พอเราอยากไปเล่นกับเขาเขาบอกว่าเราจนเราสกปรก ยายว่าอย่างเงี้ยมึงไม่ใช่หลานกูอย่ามาเสอะเล่นกับเขามึงอยู่ระดับไหนเนี่ยโดนด่ามาอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ จริงๆ แต่พี่ไม่เคยโกรธ ไม่พี่ให้อภัยตลอดนะคะพี่คิดว่า แต่ก็คิดเสียใจเหมือนกันนะคะว่าคิดเสียใจว่าทำไม คุณยายเราต้องเกลียดเราถึงขนาดนี้เราไม่เคยไปทำอะไรให้แล้วแถมเราอยากช่วยนะคะตั้งแต่เล็กๆนี่คือชีวิตพี่ Rida นะคะตั้งตอนเล็กๆอ่ะไม่เคยมีความอบอุ่นค่ะในครอบครัวไม่เคยมีพี่ Rida ก็เลยสงสารแล้วก็โดนแม่กับพ่อเป็นคนซื่อๆนะคะซื่อบื้อขอโทษนะคะพูดตรงๆ โดนเขาโกงไร่นาหมดนะคะ โดนเขาโกงโดนพี่น้องตัวเองนี่แหละโกงเอาไปทำโฉนดที่ดินเอานะคะ พี่รู้ฟาร์มตั้งแต่อายุ3 ขวบ 7 ขวบนะคะ พี่ห้ามพ่อก็โดนตี พ่อตีกับไม้ฟืนบอกว่าพี่เป็นเด็ก อย่ามายุ่งเรื่องของผู้ใหญ่ อย่างนี้นะคะ พี่อยากเขียนบันทึกไว้อะค่ะอยากเขียนบันทึกว่า ให้พี่ทั้งสองคนที่เขาคิดว่าพี่ อยู่แล้วอบอุ่นอะอยากให้เขารู้ว่าพี่อยู่ยังไงกับน้อง พี่กับ สองคนน่ะ อยู่สบายกว่าน้องอีกนะจะบอกให้ ไม่ต้องมานั่งเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่ต้องมาหาข้าวหาน้ำให้พ่อแม่กิน มีแต่ไปเรียนสูงๆอย่างเดียวยายส่งให้เรียนถูกไหม แต่สำหรับพี่ Rida นี่ต้องดูแลน้องดูแลพ่อแม่อีกต่างหาก คิดดูสิคะ จนชาวบ้านเขาสงสารเขาเอาไปเลี้ยงอ่ะ เขาไม่รู้ไงคะแต่พี่ก็เข้าใจพี่ทั้งสองเขาไม่รู้ เขาคิดว่าพี่อยู่กับพ่อกับแม่แล้วอบอุ่นอยู่ดีกว่าเขา ไม่นะคะ ไม่ใช่นะคะ แย่มากค่ะชีวิตน่ะ มีพ่อก็เหมือนไม่มีแล้วแถมเวลาพ่อเมาพ่อด่าพี่อีกมึงไม่ใช่ลูกกูมึงลูกชู้ แม่มึงอะ ไปมีชู้กับไอ้กล้วยกล้วยไหนไม่รู้แล้วนะ <laughs> คนอีสานเนี่ย ก็ รักแต่น้องมากกว่าค่ะน้องทุกวันที่อยู่นะคะ มึงไม่ใช่ลูกกูประจำนะคะอุ้ยเกินไป15 นาทีแล้วเดี๋ยวมาต่อกันใหม่นะคะ ไว้มาดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ